ที่นา นะฮะ แปลงนี้40กว่าไร่นะครับ อำเภอบางปลาม้าจังหวัดสุพรรณนะฮะสำหรับเพื่อนๆที่สนใจ ปีหนึ่งทำนาได้2หนนะฮะ อยู่ใกล้คลองชลประทานมีถนนรถผ่านอยู่หน้าที่นะฮะ ไฟฟ้าเข้าถึงนะฮะมีไฟฟ้ามีเสาไฟฟ้า ก็มีบ้านคนไม่เปี่ยวนะฮะ ในละแวกแถวสุพรรณนี้ส่วนใหญ่ถ้าไม่ทำนาก็จะทำ บ่อกุ้งนะฮะช่วงนี้ ตั้งแต่ปี54มาเนี่ยไม่เคยน้ำท่วมอีกเลยนะฮะหลังจากน้ำท่วมใหญ่ที่ผ่านมาแล้วในปี54ที่แปลงนี้ก็น้ำไม่ท่วมเลย อาจจะมีเป็นบางปีที่แล้งซะมากกว่านะฮะ ก็ถมทำคันไว้บางส่วนแล้ว นะฮะ ก็สำหรับเพื่อนๆท่านใดนะแฟนเพจแล้วแฟน YouTube Channel ที่สนใจนะฮะที่จะลงทุนในการทำนาหรือว่าซื้อไว้เก็งกำไรก็ติดต่อสอบถามผมได้นะฮะ ก็เป็นที่ดินของพวกกันนะฮะที่แบ่งขาย แล้วตอนนี้เรามี นอกจากขายแล้วเนี่ยผมยังมีนายทุนที่ต้องการที่นานะฮะมากกว่า100 ไร่ขึ้นไป ในพื้นที่ภาคกลางนะฮะถ้ามีเพื่อนๆคนไหนสนใจจะขายก็ ติดต่อเข้ามานะฮะเอารายละเอียดส่งเข้ามาในอีเมลหรือ inbox แล้วเดี๋ยวผมติดต่อกลับไป บริเวณนาก็ทำคันล้อมไว้ หมดแล้วนะฮะ มีบ้านคน ข้างหลังก็มีบ่อกุ้งอยู่ข้างหลัง ก็ห่างไปพอสมควรนะฮะ สำหรับการทำนาเวลาลงปุ๋ยหรือลงยาก็ไม่ต้องกลัวว่าจะเข้าไปที่บ่อกุ้งเขาเพราะว่าห่างกัน ความสูงจากถนนคันก็ประมาณเมตร 20ถึงเมตร 40โดยประมาณ จับระยะจากกลางคันถึงที่ถึงดินฝั่งนู้นกล้องยิงได้250จากถนนมาต้นกล้วย กล้องเล็งยิงได้150เป็นที่สี่เหลี่ยมผืนผ้า2โฉนด40ไร่โดยประมาณ40กว่าไร่ ตอนนี้ก็ทำนาอยู่เลย มีคันล้อมที่โดยตลอด ถนน ดินดำผ่านหน้าที่นะฮะ ในบริเวณ หัวมุมแปลงนี้จะหยักนิดนึง น่าจะไม่เกิน15เมตร นะไม่ตรงนี้นิดนึงแต่ฝั่งด้านนี้จะสี่เหลี่ยมผืนผ้า โอเคเดี๋ยวไปลงสเกลดูอีกทีนะฮะ ปีหนึ่งทำได้2ครั้งนะครับนะ
3 ครั้งถ้ามีกำลังทำ ต้องเดือนล้อ น้ำไม่ท่วมน้ำไม่ท่วม